บุญทุ่ม
โอ้เมื
ขนนาคมาจนถึงแม่น้ำบางกะลุแล้วนะคะ
องสุริ นทร์ แดนดินถิ่น
ช้างที่ลงน้ำก็ทยอยขึ้นแล้วนะคะ
ท่านประธานเดินทางมา คุณค่าวัฒนธรรม ชาวสุรินทร์น้อมนำ ประเพณีบวชนาคช้างยิ่งใหญ่ เป็นที่ ภาคภูมิใจ ในความเป็นไทยดินแดนแห่งช้าง ขยมมอรายรำ ละอ่อนอ่างเลือล้วนกระดักนา ชาวไทยกวยไทยขแมรไทยเลียวรวมร้อยคุณค่า ประเพณีวัฒนธรรมนำพา รากสมบัติ
พลายบุญทุ่มเริ่ม
แห่งชาติไทย
ลงเล่นน้ำแล้วนะคะ บุญทุ่มลงเล่นน้ำแล้วค่ะ
บองโอนเตียงปรกเตียงไสร
อ่า
มารวมใจสืบสานประเพณ
โห พีลายชุมพลก็ลงน้ำแล้วนะคะพลายบุญทุ่มก็ลงน้ำแล้วค่ะ
ชัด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 ชา
ทุ่มตักทุ่มตัก
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
บุญทุ่มตักโหทายทาย
ผ้าไหมงาม ประเกือมสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวาน
พลายบุญทุ่มพลายชุมพล
ข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรม
ลงเล่นน้ำแล้วนะคะ
สุรินทร์ถิ่นนี้มากมีช้างใหญ่
พลายชุมพลค่ะให้เป็นเชือกนี้เป็นพลายชุมพลนะคะ
สุรินทร์ถิ่นนี้มากมีช้างใหญ่
พลาย บุญทุ่มค่ะ
ทั่วแคว้นแดนไทยชอบใจได้มาทั่วแคว้นแดนไทยชอบใจได้มาผ้าไหมเนื้อดีร้อยสีพันลายผ้าไหมเนื้องามสมคำลือเรื่องแขกบ้านต่างเมืองมาเยือนเมืองสุรินทร์แขกบ้านต่างเมืองอ๋อมาเยือนเมืองสุรินทร์ประเกือมงามเด่นเป็นหัตถกรรมท้องถิ่นประเกือมงามเด่นเป็นหัตถกรรมท้องถิ่นยอดภูมิปัญญาชาวสุรินทร์อนุรักษ์ไว้มานานเนาภูมิปัญญาชาวสุรินทร์อนุรักษ์ไว้มานานเนาปราสาทน่าชมสมเป็นเมืองเก่ามีปราสาทน่าชมสมเป็นเมืองเก่าตามกันภูมิตนระแงงยายเงาสมเล่าว่าสุรินทร์อีกมากมายนั้นเล่า
พลายชุมพลพลายบุญทุ่มใครหล่อกว่ากันครับ พลายชุมพลขึ้นจากน้ำแล้วนะคะพลายชุมพลขึ้นจากน้ำแล้วค่ะนี่เป็นพลายชุมพลนะคะ
สมคำว่าเมืองสุรินทร์ ผักกาดหวานได้ทานรับรองเป็นหนึ่งผักกาดก็หวานได้ทานรับรองเป็นห
พลายหลิว
หวานปานน้ำผึ้งอ๋อตราตรึงติดใจ หวานปานน้ำผึ้งตราตรึงติดใจ
ปลายบุญทุ่มขึ้นจากน้ำแล้วนะคะปลายบุญทุ่มขึ้นจากน้ำแล้ว
ข้าวสารมะลิหอมพรั่งพร้อมสารพันข้าวสารมะลิหอม
กี้กี้กี้ปันแน่นเด้อ
พร้อมสารพันข้าวสุรินทร์นั้นลือชื่อรับลือไกลข้าวมะลิสุรินทร์นั้นลือชื่อรับลือไกลวัฒนธรรมงามเด่นเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่น
ได้รับติ๊กค่ะบุญทุ่มได้รับติ๊ก
วัฒนธรรมงามเด่นวัฒนธรรมท้องถิ่นเอากันตรึมเมืองสุรินทร์ร้องเล่นมานานหลายกันตรึมเมืองสุรินทร์ร้องเล่นมานานหลายสืบสานประเพณีมีมาแต่ตายายบวชหน้าช้างเรานี้มีมาแต่ตายาย
ฝากกดไลค์กดติดตามให้บุญทุ่มด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้บุญทุ่มด้วยค่ะ
กันไว้ให้ยืนยงทั้งหญิงและชาย
แล่ๆอย่าข้างเด้อขี้ อ่ะลุงนะลุงจะน่าลุง ก็เราไปจะแม่เจียง กี่ลุง แต่นะแม่ย่องแม่นะแม่ย่องกล้วยเด้อ
การแสดงอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นการแสดง
โอ้คนลุมบุญทุ่มใหญ่เลยคนลุมบุญทุ่มใหญ่เลยนะคะ
โดย ศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้นะคะโดยนำโดยคุณแม่น้ำผึ้ง
โอ้ คนลุมบุญทุ่มใหญ่เลย
เมืองสุรินทร์นะคะในชื่อชุดกันตรึมบวชหน้าช้างค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บุญทุ่มด้วยนะคะ